ฟันคุดคืออะไร ทำไมถึงต้องผ่า เสียงจากฟัน Ep.1 ฟันคุดคือฟันแท้ที่พยายามจะขึ้นมาแต่ไม่มีที่ให้ขึ้น มันติดอยู่ในกระดูกหรือใต้เหงือกบางส่วน หรือบางทีก็โผล่มาครึ่งเดียว ฟันคุดที่พบบ่อยที่สุดคือ ฟันกรามซี่สุดท้ายด้านใน หรือที่เรียกว่าฟันกรามซี่ที่ 3 ซึ่งมักจะขึ้นช่วงอายุประมาณ 17-25 ปี นั่นทำให้มีชื่อเล่นอีกชื่อว่า ฟันปัญญา ประมาณว่าขึ้นตอนเราโตพอมีวุฒิภาวะแล้วนั่นเอง แต่ปัญหาคือช่วงวัยนั้นกระดูกขากรรไกรของเรามักจะไม่มีพื้นที่เหลือแล้ว ทำให้ฟันซี่สุดท้ายขึ้นได้ไม่ตรง บางซี่ขึ้นเอียง ขึ้นแนวนอน หรือฝังในเหงือกเลย นั่นแหละคือฟันคุด โดยทั่วไปฟันคุดจะแบ่งได้หลายลักษณะ เช่น ฟันคุดแนวตรงแต่ไม่มีที่พอทำให้โผล่มาแค่บางส่วน ฟันคุดเอียงไปด้านหน้าทำให้ชนกับฟันกรามซี่หน้า ทำให้เกิดฟันผุ ฟันคุดแนวนอน ฟันนอนราบในกระดูกทำให้ไม่โผล่มาเลย ฟันคุดเอียงไปด้านหลัง พบได้น้อยแต่ทำให้ผ่าออกได้ยาก และฟันคุดฝังลึกในกระดูก อาจอยู่ใกล้เส้นประสาทขากรรไกรทำให้ต้องระวังในการผ่า ไม่ว่าจะอยู่ในลักษณะไหน สิ่งสำคัญก็คือถ้ามีผลกระทบต่อฟันข้างเคียงหรือสุขภาพช่องปาก ก็ควรพิจารณาการถอนหรือการผ่าตัด ฟันคุดไม่ใช่ทุกซี่ที่ต้องเอาออก แต่ถ้ามีอาการหรือปัญหาเหล่านี้ แนะนำให้ถอนออก ปวด บวม เหงือกอักเสบซ้ำๆ เพราะฟันคุดโผล่มาแค่ครึ่งเดียว ทำให้ทำความสะอาดไม่ได้ เศษอาหารเข้าไปติด แบคทีเรียเพียบ เกิดเป็นเหงือกอักเสบเรื้อรัง ฟันข้างๆผุ เพราะฟันคุดเอียงไปชนกับฟันกรามซี่หน้า ทำให้ซี่นั้นทำความสะอาดไม่ได้ ปวดร้าวไปหูหรือศีรษะ เพราะฟันคุดบางซี่อาจกดทับเส้นประสาท หรือทำให้เคี้ยวไม่ถนัด เกิดอาการอักเสบที่ส่งผลร้าวไปถึงหู คอ หรือศีรษะได้ มีกลิ่นปากเรื้อรัง เพราะเศษอาหารติดใต้เหงือกที่คลุมฟันคุด ต่อให้แปรงฟันสะอาดแค่ไหนก็มีกลิ่น เพราะตรงนั้นแปรงไม่ถึง ถุงน้ำหรือซีสต์ ฟันคุดฝังลึกบางซี่อาจทำให้เกิดถุงน้ำหรือซีสต์ใต้กระดูก ถ้าปล่อยไว้นานอาจเกิดการลุกลาม ทำลายกระดูกขากรรไกรได้ ฟันคุดไม่จำเป็นต้องผ่าทุกคน ถ้าฟันคุดอยู่ในแนวตรง ไม่มีอาการ ไม่มีผลกระทบต่อฟันซี่ข้าง และทำความสะอาดได้ คนที่มีอาการดังนี้ควรรีบผ่าออก ได้แก่ ปวด บวม เป็นๆ หายๆ ฟันกรามซี่ข้างผุเพราะฟันคุด ฟันคุดเริ่มดันฟันหน้าจนฟันเก มีแผนการจัดฟันแล้วหมอแนะนำให้เอาออก อายุยังน้อย ยิ่งรอนานกระดูกยิ่งแข็ง ฟันยิ่งฝังลึก ทำให้การผ่าใช้เวลานาน และทำให้การรักษาตัวใช้เวลานาน การเตรียมตัวก่อนผ่าฟันคุด การผ่าฟันคุด หมอจะตรวจดูจากฟิล์มเอ็กซเรย์ สุขภาพทั่วไป การใช้ยาประจำ และความพร้อมทางใจ คำแนะนำก่อนผ่า นอนให้เพียงพอ อย่าลืมกินข้าวก่อนมา ถ้ามียาอะไรที่แพ้ต้องแจ้งให้ชัดเจน เตรียมวันพักไว้ 1-2 วันสำหรับผู้ที่มีงานหนัก สรุปแล้ว ฟันคุดคือฟันที่ไม่มีที่ขึ้น โผล่ไม่เต็ม ติดอยู่ใต้เหงือก หรือติดกระดูก อาจไม่ต้องผ่าทุกคน แต่ถ้ามีอาการหรือเริ่มส่งผลกระทบกับฟันข้างเคียง ก็ควรปรึกษาทันตแพทย์เพื่อตัดสินใจร่วมกัน ผ่าฟันคุดไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ยิ่งทำตอนอายุน้อยยิ่งง่าย เจ็บน้อย ฟื้นตัวไว และสิ่งสำคัญ ช่วยรักษาฟันดีๆ ของเราไว้ได้อีกนาน วันนี้เสียงจากฟันขอลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ